บริษัท อลิอันซ์ อยุธยาประกันชีวิตจำกัดมหาชน จัดงานสัมมนาผู้บริหารตัวแทนหรือ เอ แอล Seminar สองพันยี่สิบสาม ขึ้น ภายใต้แนวคิด Game On พิชิตเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เป็นงานประจำปีที่ผู้บริหารตัวแทนจะได้เข้ารับฟังทิศทางการดำเนินงานของบริษัท เพื่อการเดินหน้าขับเคลื่อนการเติบโตร่วมกัน
วันนี้เรามารวมตัวกันเพื่อที่จะฉลองความสำเร็จของครึ่งปีแรกค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้น เรายังเหลืออีกครึ่งปีหลังนะคะ ดังนั้นวันนี้คือการรวบรวมพลังทั้งหมด เพื่อทำให้ครึ่งปีหลังนั้นดีกว่าครึ่งปีแรกค่ะ
Our goal is to make you successful in building your franchise and building a viable business that keeps you engaged and productive for the next decade.
จุดประสงค์มีอยู่จุดประสงค์เดียวคือต้องการให้ทุกคนในห้องนี้ประสบความสำเร็จ และความสำเร็จนั้นมันมาจากตัวคุณ มันมาจากการสร้างทีมของคุณ และความมั่นคงในความต่อเนื่องของการสร้างผลผลิต พวกคุณสุดยอดมากๆ
Give yourself a round of applause.
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆคนค่ะ
Active ที่เราสามารถผลิตผลงานในช่วงแข่งขันได้ จนทำให้เราเป็น The Winner ได้นะครับ ก็คือเราสามารถผลิตไปได้ถึง หกสิบสอง Active ครับ แล้วก็ พี ซี เนี่ยประมาณ สอง ล้านบาทครับ ภารกิจนี้เนี่ยถ้าจะบอกว่ายากก็ไม่ยากเกินครับ จะง่ายก็ไม่ง่าย Key Success ที่ทำให้เราได้เป็นผู้ชนะการแข่งขันในครั้งนี้ก็คือเราสมัครสมานสามัคคีกันครับ ที่สำคัญคือเราไม่ยอมแพ้เราเรากระตุ้นซึ่งกันและกัน เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะผลิตผลงานได้เหนือขีดจำกัดความสามารถของตัวเองครับ สวัสดีครับ ผมกันตพัฒน์จิระเรืองกิจนะครับ หัวหน้าทีม The Franchise Builder ศูนย์หนึ่งแปด ครับ mission ที่ผมเป็นผู้ชนะนะครับ ก็คือเขาเรียกว่า Ignite Your Team นะครับ ซึ่งแชมป์เนี่ยนะครับ กลุ่มที่จะ qualify ในการที่จะทำ mission นี้นะครับ ก็คือทุกทีมเนี่ยจะต้องสามารถที่จะทำให้ทีมงานของเราเนี่ยสามารถที่จะผลิตผลงานเนี่ย Active อย่างน้อยขั้นต่ำคนละสอง Active นะครับ ต้อง Achieve ทั้งหมด สิบ คน แล้วก็มาวัดดูกันอีกทีว่าทั้งหมดเนี่ยกับทีมแข่งขันทุกทีมเนี่ยใครสามารถที่จะผลิตจำนวน Active Agent ได้เยอะที่สุด เพราะฉะนั้นผู้ชนะก็จะเป็นคนที่สามารถผลิตจำนวน Active Agent ได้เยอะที่สุดครับ mission ครั้งนี้นะครับต้องบอกว่าว่าไม่ง่ายเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นภารกิจที่ต้องต้องมีการที่แบบว่า motivation กันนะครับ คุยกันช่วยเหลือกันตลอดเวลานะครับ แล้วก็เราเนี่ยสามารถที่จะผลิต Active ได้สูงที่สุดจนขนาดที่ว่าประมาณ หกสิบ Active ครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากครับ ในในหนึ่งเดือนนะครับผม ในระหว่างที่เรากำลังทำการแข่งขันเนี่ยนะครับ ก็จะมีการประชุมกันนะครับ แล้วก็สื่อสารกันช่วยเหลือกันว่าใครติดปัญหาอะไรบ้าง อยากให้ช่วยไหม จะทำยังไงที่จะให้ทีมงานแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะลุกขึ้นมาทำงานนะครับ แล้วก็สร้างผลผลิตได้ ต้องบอกว่าตรงนี้เราช่วยกันตลอดเวลาแล้วก็มีการสื่อสาร motivation สร้างแรงจูงใจให้กันตลอดเวลาครับ เอเจนต์ของบางคนเนี่ยนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของเอ่อการทำงานการไม่สามารถที่จะไปขายใครนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ย เอเจนต์ไม่ได้ทำงานนานแล้วเราก็ต้องช่วยเหลือกันให้ให้ consult กันอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะไปกระตุ้นสร้างแรงจูงใจให้กับเอเจนต์เนี่ยลุกขึ้นมาทำงานได้ครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า ความสามัคคีแล้วก็แรงจูงใจที่เราจะเป็นแชมป์นะครับ เนื่องจากว่าในการแข่งขันที่ตลอดเวลาเนี่ยมีการ มี พี อาร์ จากบริษัทที่ส่งข้อมูลของทีมคู่แข่งมาตลอด แล้วเรารู้สึกว่าเราแพ้ไม่ได้ครับ แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเราหล่นจากการเป็นอันดับหนึ่งไปอยู่อันดับสี่ครับ แต่ด้วยความที่เราเนี่ยไม่ยอมแพ้ เราจะต้องกลับมาให้ได้ในที่สุดเราก็ทำได้จริงๆครับ แล้วก็กลับมาเป็นแชมป์ได้จริงๆครับ ต้องบอกว่าการแข่งขัน The Franchise Builder เนี่ยเป็นอะไรที่มันแปลกใหม่นะครับ เป็นครั้งแรกที่เราสัมผัสนะครับกับ อลิอันซ์ อยุธยา ต้องบอกว่าเป็นเป็นการแข่งขันที่สามารถที่สร้างแรงจูงใจได้ดีนะครับ แล้วเป็นเส้นทางที่จะทำให้เราอ่ะมองเห็นว่าเรามีโอกาสที่จะสู่เส้นทางการเป็น เอ วี พี ได้ครับ ต้องบอกว่าในส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมชอบแล้วก็ประทับใจโครงการนี้ครับ ถ้าทุกท่านมีโอกาสที่จะร่วมโครงการนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าอย่าพลาดแล้วก็อย่าปฏิเสธนะครับ เพราะมันจะเป็นเส้นทางเป็นหินรองก้าวที่ทำให้คุณไปเป็น เอ วี พี ได้ครับ